เอานี่ฮะอีกคนหนึ่งฮะก่อนหน้านี้คือคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์
ค่ะ
นะก็ออกมาพูดเหมือนกันวันนี้ก็โดนคุณแรมโบ้ฟาดกลับนะ
ค่ะ
คุณแรมโบ้บอกว่าคุณหญิงทราบหรือไม่ว่าแม้มีข้อจำกัดมากมายเนี่ยนะเวลานี้เนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ยพัฒนาโครงสร้างไปเยอะแยะเลย รถไฟเนี่ยนะเต็มไปหมดไม่รู้กี่สายสีน้ำเงินสีเขียวสายสีทองจ่อจะเสร็จทยอยเปิดอีกคือสายสีแดงสีชมพูสีเหลืองสีส้มรถไฟทางคู่แปดเส้นทางสมัยรัฐบาลชุดที่แล้วไม่ได้พัฒนาเลยแม้แต่นิดเดียวล่าสุดที่เปิดใช้แล้วช่วงจิระขอนแก่นหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดกิโลฉะเชิงเทราแก่งคอยหนึ่งร้อยหกกิโลรถไฟความเร็วสูงสองสายคือหนองคายกทมและรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินนี่ก็สมัยนี้นะทำสมัยนี้มอเตอร์เวย์อีกสามสายบางปะอินโคราชบางใหญ่กาญจนบุรีพัทยามาบตาพุธอันนี้เสร็จแล้วด้วย
อืม ค่ะ
สนามบินเบตงสร้างเสร็จรอใช้ต่างจังหวัดอีกหลายสนามบินที่สร้างเสร็จแล้วเช่นขอนแก่นเมืองคอนเรือสมาร์ทเฟอรี่เจ้าพระยาเรือไฟฟ้าคลองผดุงกรุงเกษมแฟลตดินแดงก็สำเร็จแล้วชุมชนริมคลองลาดพร้าวก็เสร็จแล้วเปรมประชากรบึงบางซื่อก็ดีแล้วนะครับระบบชลประทานอ่างเก็บน้ำลำน้ำชีรัชโลธรลุ่มน้ำห้วยหลวงตอนล่างแก้มลิงบางบานบางไทรก็เสร็จแล้ว
ค่ะ
แล้วคุณหญิงสุดารัตน์รู้ไหมในฐานะที่คุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยเคยเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ยนะครับ โครงการหลักประกันสุขภาพในสมัยคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยนะให้ต่อหัวเนี่ยงบเนี่ยพันกว่าบาท
ค่ะ
ตอนคุณหญิงเป็นรัฐมนตรีนะ
ค่ะ
สมัยนี้เนี่ยตอนพลเอกประยุทธ์เนี่ยเขาให้ต่อหัวเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่คะ
สามพันแปดร้อยห้าสิบสาม บาท
อืม
นะครับ แล้วยุคนี้เนี่ยเพิ่มเรื่องของยูเซปเข้ามารักษาทันทีทุกที่ทุกโรงพยาบาลฟรีเจ็ดสิบสองชั่วโมง
ค่ะ
ยกระดับอสมคุณหญิงรู้หรือเปล่าคุณแรมโบ้ถามคุณหญิงรู้หรือเปล่า นะทั้งหมดนี้เนี่ยไม่ใช่ฝีมือของพลเอกประยุทธ์เหรอแล้วสิ่งที่ตบท้ายเนี่ย ตบได้เจ็บ ตบได้เจ็บยังไงรู้ไหม เงินก้อนแรกที่พลเอกประยุทธ์ใช้เนี่ยนะ ตอนนี้รู้ไหมคือใช้หนี้ค่า จำนำข้าวเนี่ยให้ชาวนา เก้าหมื่น ล้าน
อืม
เพราะรัฐบาลยิ่งลักษณ์เบี้ยวเงินค่าข้าวชาวนาชาวนาบางคนไม่ได้เงินสี่เดือนบางคนผูกคอตายนอกจากนี้พลเอกประยุทธ์ยังตามใช้หนี้จำนำข้าวไปแล้วกว่าเจ็ดแสนล้าน
อืม
ตอนนี้เหลืออยู่ สองแสนแปดหมื่น ล้าน พลเอกประยุทธ์นี่แหละที่ตามใช้หนี้ตามเช็ดอยู่อีกสิบกว่าปีภาระที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยทิ้งไว้
อืม
คุณหญิงสุดารัตน์จำไม่ได้เหรอ
อืม สักแต่บวกเลข
นี่ฮะ ลืม ลืม
เอ่อ อ่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะ พักประเด็นความร้อนแรงการเมืองกันสักครู่นะคะ